ครับ แล้วก็มาดู สาม หน่วยงาน เอ่อ ที่ไบร์ทบอกให้จับตามเมื่อวานนะแถลงตอน
อืม
ห้าโมงถึงหกโมงนะครับ
ครับ
ก็ เอ่อ มีทั้งตลาดหลักทรัพย์ กลต.นะครับ แล้วก็กระทรวงการคลังนะครับ
อือฮึ
ก็มีหลายประเด็นที่คืบหน้านะครับผม อันแรกเลยเนี่ยที่เซอร์ไพรส์ตลาด เพราะจริงๆข่าวลือช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย เขาบอกว่าอาจจะปรับเกณฑ์จาก แปด ปีเหลือ เจ็ด ปี ถ้าจำกันได้นะใครที่ตามข่าว
อืม ใช่
กลายเป็นว่าดีกว่านั้นนะครับผมก็คือตัว
อือฮึ
TESG นะครับ อันนี้เนี่ยจุดแรกก่อนก็คือปรับวงเงินเพิ่ม สองแสน บาท
อืม
จากเดิมเนี่ยที่ให้ลดหย่อนปีละ หนึ่งแสน เนี่ย
อืม
เพิ่มขึ้นเป็น สามแสน นะครับ ซึ่งอันนี้จะมีผลย้อนหลังของ อ่า ปี อ่า ตัวมาตรฐานใหม่จะมีผลย้อนหลังจนถึง หนึ่ง มกราคม ปี หกเจ็ด
อืม
ด้วยนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการลดระยะเวลา ต้องบอกว่าเป็นวันชนวันอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อืม
แต่ว่าจาก แปด ปีเนี่ยเหลือแค่ ห้า ปีนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เกือบจะทัดเทียมกับ แอล ที เอฟ แล้วนะ
ใช่ แอล ที เอฟ รุ่นสุดท้ายก็เป็น เจ็ด ปีปฏิทิน ซึ่งก็เทียบเท่าประมาณ ห้า ปีนิดๆก็ใกล้เคียง
ใช่ครับ ถ้าเกิดขาย ขายปลายปีซื้อต้นปีมันก็คือเท่าเทียมกันเลย
ใช่
แล้วก็ไม่ต้องบอกว่า ห้า ปีวันชนวันเนี่ย มันมีนัยยะสำคัญอันนึงก็คือมันสามารถทัดเทียมกับตัว อาร์ เอ็ม เอฟ ได้
อืม
คือต้องบอกว่าไอ้กองใหม่ๆที่ออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เอส เอส เอฟ หรือ ไทย เอส จี ที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ย มันไม่ตอบโจทย์คนใกล้เกษียณ
อืม
คนที่ถือ สิบ ปีแล้วมันไม่คุ้มอ่ะพี่มนต์คืออย่างเช่นคนอายุ
ครับ
ห้าสิบ
อืม
ซื้อทำไม เอส เอส เอฟ ใช่ไหมเขาซื้อแค่
ใช่
อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ดีกว่า ห้าสิบห้า
ใช่
เกษียณหรือบางคน
ครับ
หกสิบ เกษียณก็
อืม
แล้วแต่ แต่เขาก็ไม่เลือก เอส เอส เอฟ กัน แต่อันเนี้ยทัดเทียม
ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีตังค์ด้วย ห้าสิบอัปใช่
เป็นกลุ่มมีตังค์ด้วย แล้วถ้าซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ซื้อเต็มแม็กซ์ด้วยนะครับ
อืม
ก็ตรงนี้เนี่ย เอ่อ ห้า ปีเนี่ยแปลว่ามีนัยยะอาจจะดึงเม็ดเงินของคนที่ซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ เต็มแม็กซ์แล้วแล้วอยากจะซื้อตรงเนี้ย
อืม
แล้วพอ ห้าสิบห้า เกษียณ ห้าสิบเจ็ด เกษียณอ่ะ มันยังโอเคอยู่ ไม่ต้องถือยาวเกินไปนะ
อืม
อันนี้ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันสำหรับระยะเวลาที่ลดลงมานะครับ
ตัว TESG ที่เป็น สามแสน ก็เหมือนเดิมนะครับ คือแยกออกจากก้อนที่เป็น Provident อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ เอส เอส เอฟ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ อันถ้าอันนั้นก็คือ ห้าแสน อันนี้ก็บวกไปอีก แปดแสน ถ้าใครมีรายได้เยอะๆ นี่ก็ได้ทั้งหมดรวมเป็น แปดแสน เลยนะครับ แล้วตอนนี้ใน ในมุมเนี้ยก็คือ แอล ที เอฟ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะ แอล ทีเอฟ
อืม
ก็ ก็เลิกคุยละ ไม่มีละ ก็จะเป็นตัวนี้มาแทนนะครับ
ครับ ซึ่งแน่นอนก็หุ้นที่จะเข้าเกณฑ์ในการลงทุนหรือหลักทรัพย์นะครับก็จะมันคืออันเนี้ยมันมีพวกพันธบัตรได้ด้วยนะครับ
อืม
พันธบัตรเกี่ยวกับ อี เอส จีหรือว่าหุ้นกู้
ใช่
อี เอส จี นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้เข้าในหุ้นไทยล้วนๆนะครับ
ครับ อืม
ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็ให้ตัวเลขนะครับว่าจะมีเงินเข้ามาเนี่ยประมาณ สามหมื่น ล้านต่อปีเลย
ครับ
ก็ เอ่อ อันนี้มันอาจจะ question mark นิดนึง อาจจะดู ไม่ได้เยอะขนาดนั้น <chuckles> นะครับผม มีโอกาสที่ไม่ได้สูงขนาด สามหมื่น ล้าน
ปีที่แล้ว เอ่อ ตัว
ตั้ง หมื่น ล้านปีที่แล้วจำได้
TESG ก็ได้มาเห็นว่าน่าจะประมาณสัก ห้าหกพัน ล้าน
ใช่ครับ ประมาณ ห้าหกพัน ล้าน ก็ตั้งเป้า หนึ่งหมื่น ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม <chuckles>
อันนี้ตั้งเป้า สามหมื่น ก็เล็งๆไว้ครึ่งหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ย project ว่าอาจจะสูญเสียรายได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านนะครับ
อืม
แต่ไปเคาะตัวเลขแล้วแปลกๆนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกมีเงินเข้า สามหมื่น ล้าน แล้วสูญเสียรายได้ หมื่นสามพัน ล้านเนี่ย มันเป็น effective tax rate ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆ tax rate สูงสุดของไทยเนี่ย effective มันคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
มันก็ ก็เลยแปลกๆกับตัวเลขที่เขาให้มานิดนึงนะครับ
อืม
อันนั้นเป็นจุดหนึ่ง แต่ก็คิดว่าโอเคแหละ ก็น่าจะทำให้รัฐสูญเสียรายได้อยู่แล้วแหละนะครับการที่ออกตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็ทางฝั่งของคลังก็ยังไม่ได้จบแค่นี้นะพี่มนต์มีพูดถึงเรื่องกองทุนวายุภักษ์ที่เราพูดเกริ่นไปแล้วตอนแรก
อืม ครับ ใช่
แต่รายละเอียดยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
ยังไม่ค่อยมี แต่ว่าที่ได้ยินคร่าวๆก็คือว่าจะเป็นกองทุนคร่าวๆนะครับ ประมาณสัก ห้าแสน ล้าน
อืม
สามแสนห้าหมื่น เนี่ย ทางคลังจะเป็นเจ้าของก็คือจะซื้อกองทุนนี้ขึ้นมา สามแสนห้าหมื่น แล้วก็อีก แสนห้าหมื่น เนี่ยจะขายให้ประชาชนทั่วไปมามีส่วน แล้วก็เงินทั้งหมดเนี่ยก็จะไปสู่ตลาดหุ้น เพื่อจะซื้อหุ้นนะ ก็ ก็อันนี้ก็เป็น เป็น เป็น <tsk> mechanism หนึ่งละกันที่จะเอาเงินแบบเข้าไปช่วยดันในตลาดนอกจากตัว TESG ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
แต่ก็ไม่แน่ใจนะพี่มนต์ เพราะตอนแรกยังมีข่าวเลยว่าจะขายหุ้น
อืม
แล้วตอนนี้บอกว่าตัวเองจะซื้อหุ้น สรุปแล้วขาดรายได้หรือว่า
อ่า นี่ก็เลยเป็นประเด็นที่คนอาจจะมอง อันนี้ต้อง ต้องยอมรับว่าภาพรวมอาจจะดูไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเค เป็น negative นิดนึง เพราะว่าเหมือนกับ รัฐจะเอาเงิน อ่ะ สมมุติ สามแสนห้าหมื่น ก็ได้ ไปทุ่มเข้าสู่ตลาดหุ้น ซึ่งต้อง ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นกลุ่ม กลุ่มไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันจะผ่านในเรื่องของทางเวลาประชุมสภาตัวเองหรือเปล่าแล้วก็เงินด้วยใช่ก็
ครับ จะเอาเงินที่ไหนมาดีกว่าด้วยครับ เพราะว่า เอ่อ พอ ไอ้ตัวร่างงบประมาณ หกแปด นี้ก็ขาดดุล แปดแสน ล้านนะ
อืมใช่
ทำนิวไฮ นะ
ใช่ อันนี้ก็ อันนี้ เพราะว่าที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเงินใหม่นะ ไม่ได้เป็นแบบเงินที่มีอยู่อะไรเงี้ย ก็ อันนี้ก็เลยเป็น question อยู่ อ่า รายละเอียดก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ แต่ว่ามัน มันดูตัว TESG ซึ่งใกล้กับเรามากกว่าดีกว่า อันนี้น่าจะ อันนี้ได้แน่ๆแล้ว เรียบร้อย ก็ออกมาเป็นมาตรการชัดเจน แล้วก็ตัวหุ้นด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะติงว่า โอ้ย ลงทุนใน ESG มันเหมือนหุ้นมันไม่เยอะอะ โอเค มันเป็นตัวใหญ่ตัวเซฟ แต่หุ้นมัน มันมีแค่ร้อยกว่าตัวนี่เขาก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เห็นว่าจะมีปรับหลักเกณฑ์อะไรต่างๆ อาจจะบวกเข้าไปอีกประมาณสัก สองร้อย ตัว รวมๆแล้วเป็นถึง สามร้อย ก็ทำให้มีตัวเลือกมากขึ้นในการที่จะลงทุนนะฮะ อาจจะดึงดูด อ่า นักลงทุนเพิ่มขึ้นก็ได้ว่า เออ มันดูชัดว่ามันมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนะครับ ภาพรวมก็ ก็เชิงเป็นบวกนะ เพราะว่าอันนี้เหมือนจะเริ่มเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> ย้อนไปสำหรับคนที่ซื้อไทย ESG ต้นปีนี้ด้วยตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม แต่ปีที่แล้วไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าใครซื้อไปแล้วก็ยังเป็นกฎเกณฑ์เดิมอยู่ แปด ปีนะครับ
ครับ แล้วก็ทางตลาดหลักทรัพย์กับกลต.ก็จะพูดเรื่องเป็นประเด็นที่ผม ผมว่าใครฟังรายการก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เป็นมาตรการ
อืม
Uptick Rule ต่างๆ ที่จะเริ่ม หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะครับมี
อืม
เอ่อ มาตรการพวก Dynamic Price Band แล้วก็ควบคุมให้ตลาด มีเสถียรภาพอะไรต่างๆนะครับ
อืม
ก็คงไม่ได้ลงรายละเอียดเท่าไหร่ แต่ว่าทางคลังเขาก็แย้งนะพี่มนต์ว่า
อือ
เรื่องของการที่ไปบังคับเรื่อง Short Sell เป็น Uptick Rule เนี่ยจริงๆมันผิดหลักสากล
อืม
อาจจะมีผลกระทบเชิงลบระยะยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่คลังติงมา แต่ว่าก็ยัง firm นะครับว่า หนึ่ง กรกฎาคมนี้น่าจะเห็น Uptick Rule เนี่ยใช้ในตลาดหุ้นไทย
ครับ
แล้วก็เรื่องของเม็ดเงินที่ทางคลังเขามอง สามหมื่น ล้านนะครับ อันดับแรกอย่างที่บอกปีที่แล้วเม็ดเงินมันแค่ ห้าพัน กว่าล้านเอง
อืม
นะครับผมก็ตอนนั้นเขาตั้งเป้า หมื่น ล้านได้ ห้าพัน ล้าน ก็ถ้าตั้ง สามหมื่น ก็อาจจะทอนลงมาหน่อย อาจจะเห็นสัก
อืม
หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น เต็มที่นะครับ แล้วก็ภาพตรงกลางเนี่ยไปเอาตัวของกลุ่มที่เป็นโครงเป็นโครงสร้างของผู้ประกันตนมาตรามาตรารวมหมดเลย สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์นะครับ
อืม
ซึ่ง สามสาม เนี่ยจะเป็นมาตราของพนักงานเงินเดือนแบบไบร์ทพี่มนต์แบบนี้แหละ
อืม
คนกลุ่มนี้ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในระบบภาษีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มักจะซื้อพวกนี้นะครับถ้ามาดูสัดส่วนเนี่ยไบร์ทว่าอย่างที่บอกด้วยการที่เขาลดจำนวนการถือครองเนี่ยเหลือแค่
อืม
ห้า วันปีชนปีครับสำหรับ
ห้าปี
อ่ะ ห้า ปี <laughs> ห้า ปี ปีชนปีวันชนวันนะครับผม
อืม
ของไทย อี เอส จี เนี่ย คนกลุ่มที่เป็นผู้ประกันตนอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปีเนี่ย กลุ่มนี้เขาจะหันมา มาซื้อ
อืม
ไทย อี เอส จี มากขึ้น
ครับ
นะครับ คือบางคนเขาก็เกษียณ หกสิบ นะ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด เขาก็ยังซื้ออยู่ได้นะครับ
อืม ใช่
ก็เอาแค่กลุ่ม สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ เนี่ย ที่อยู่ในเป็นผู้ประกันตนนะครับ มีจำนวนเนี่ย ห้าจุดสาม ล้านคนนะครับ แต่ต้องหักออกนิดนึง เพราะว่าถ้าไปดูโครงสร้างเนี่ย ผู้ประกันตนประมาณแค่ สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ ที่เป็นมาตรา สามสิบสาม ที่เหลือเนี่ยจะเป็นมาตรา สามสิบเก้า กับ สี่สิบ ซึ่งส่วนใหญ่มาตรา สามเก้า สี่สิบ เนี่ย บางทีไม่ได้อยู่ในระบบภาษีเท่าไหร่นะครับ
อืม
คือซื้อเพื่อประกันตนเฉยๆนะครับ เป็นการซื้อประกันอะไรแบบนั้น แต่ว่า เอ่อ ส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพอิสระ และไม่ค่อยอยู่ในระบบเท่าไหร่ ซึ่งตรงนั้นคิดไปประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หักออกไปเนี่ยอาจจะเหลือแค่ประมาณสัก สาม ล้านคนนะครับ ที่มี potential
อืม
ที่น่าจะซื้อตรงนี้ แล้วก็อายุเท่านี้ก็น่าจะมีรายได้ระดับหนึ่งที่ซื้อลดหย่อนภาษีได้ ก็จะมีเม็ดเงินเนี่ยจากเดิมที่ซื้อ L อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วเต็ม อันนี้อาจจะมาซื้อไทย อี เอส จี เพิ่มนะครับผม
อืม
ซึ่งตอนนี้ซื้อได้ สามแสน แล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนถ้าเกิดอันนี้ก็เอามาให้ดูเผื่อใครจะแคปรูปแล้วกันนะครับผมก็กองไทย อี เอส จี ก็ต้องพูดถึงหุ้นที่ได้ อี เอส จี Rating นะครับ
อืม
อย่างตัวที่ได้ Triple A ก็ตามภาพเลยนะครับ อันนี้เป็น Rating ของปีที่แล้วที่จัดล่าสุดนะครับ ก็มี สามสิบสี่ บริษัทนะครับ ก็จะเป็นหุ้นใหญ่ๆที่เราคุ้นชินนั่นแหละนะครับ อย่าง Advance มาอันดับหนึ่งเลยนะครับ หรืออมตะนี่จะเป็นหุ้น อี เอส จี ที่พี่นพเลือกใน list ถ้าใครยังจำได้นะครับ
อืม
ที่เอามาให้ดูก็ตามภาพเลยนะครับ อันนี้แคปไว้ดูก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะมีวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะครับผม หนึ่ง ตุลาเนี่ย บี เจ ซี จะได้เข้าดัชนี เซ็ต อี เอส จี นะครับ แล้วก็ตัวที่ออกจะมีทั้งหมดเนี่ย เอ เอส ดับเบิลยู บี จี ซี บี พี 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 เอส เอช เอส เอ็ม พี ซี ที เอฟ จี แล้วก็ ที พี ไอ พี แอล นะครับ ถ้าดูจากการเข้าออกแบบนี้ปรับดัชนีเนี่ยหุ้นที่จะอยู่ในดัชนี เซ็ต อี เอส จี เนี่ยจะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้า บริษัทนะครับ แต่นี้อยากจะย้ำนิดนึงเพื่อแก้ความเข้าใจผิดของนักลงทุนนะครับ คือกองไทย อี เอส จี เนี่ย หนึ่งคือถ้าหุ้นที่มันอยู่ใน เซ็ต อี เอส จี ที่มันมี หนึ่งร้อยเก้า บริษัทเนี่ย กลุ่มนี้ชัดเจนว่ามีโอกาสที่จะตกเป็นเป้าแน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่ากองเขาก็มาดูสกรีนได้เลย
อืม
ยังไงเซ็ตเขาก็เอามาเข้าในดัชนีละ อันนั้นไม่เป็นประเด็นนะครับ แต่ว่ามันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บริษัทเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ใน เซ็ต อี เอส จี คำถามคือว่าทางกองไปลงทุนได้ไหม ก็ต้องตอบว่าลงทุนได้นะครับ
อืม
ก็คือเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บริษัทที่เอาภาพมาให้ดูทางด้านซ้ายเนี่ย มีโอกาสที่เป็นเป้าในการลงทุนได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าก็อย่างน้อยก็ถือว่ามีว่ามีตัว อี เอส จี rating นะครับ จริงๆ ถ้าไปฟังเมื่อวานเนี่ย จริงๆเขาพูดว่าเกณฑ์แค่ ซี จี score ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่ง ซี จี score อาจจะมีบริษัทที่มีการ rating corporate governance เนี่ยไม่ได้อยู่ใน list ของเอ่อ อี เอส จี rating หน้านี้ด้วยซ้ำ ก็อาจจะมี universe ที่มากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บริษัทที่กองทุนไปลงทุนได้นะครับ
อืม
แต่ถ้าถามว่าจะโฟกัสไปตรงไหนเนี่ยแปลว่าโฟกัสไปที่เนี่ยแหละในดัชนี เซ็ต อี เอส จี แล้วก็ตัวที่มี อี เอส จี rating โดย เซ็ตนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเป็นหุ้นแบบสกอร์สูงๆ ที่แปลว่าตลาดคนน่าจะสนใจนะฮะ ก็จะดูอย่าง Advance สผ.ตาม list ที่เขียนเลยนะครับ พี อาร์ เก้า HANA พวกนี้ก็ Triple A หมดเลยนะพี่มน หรือว่าถ้าเป็นตัวที่แปลว่ายังไงก็มีมันเป็นหุ้นที่ highly liquid นะครับ ก็คือเทรดซื้อขายมีสภาพคล่องเนี่ยกองทุนเข้าๆออกได้เนี่ยน่าจะได้เม็ดเงินไหลเข้าแน่ๆเนี่ยก็ Advance บี ดี เอ็ม เอส KBank ซี พี โอ บี บี แอล แล้วก็ปตท.พวกนี้นะครับ หรือถ้า laggard เนี่ยตัวแรกที่ใบชูขึ้นมาเลยคือ EGCO นะครับ EGCO นี่จริงๆได้ Double A เลยนะก็เกือบเต็มนะครับผมสำหรับคะแนนก็แล้วเป็นหุ้นที่ใบก็เชียร์ช่วงที่ผ่านมานะครับ
อืม ครับ
ตัวอื่นที่เป็น laggard อย่างเช่น เอส เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ บี เจ ซี เอ โอ ที ที โอ เอ เอ ดับเบิลยู ซี เอราวัณ แล้วก็เมกะนะครับ ส่วนปันผลสูงใบคัดมาแค่ สาม ตัวเลยนะฮะ Siri EGCO แล้วก็ ที ที บี นะครับ แล้วก็เสริมนิดนึงพอดีอันนี้ไปเปิดดูณตอนนี้เลยนะพี่มนต์เป็นกองทุนไทย อี เอส จี ของ Tisco เนี่ยแหละนะครับ ที่ไทย อี เอส จี ขีด เอ เนี่ยว่าเขาถืออะไรบ้างนะครับ Top ไฟว์ Holding เนี่ยตัวแรกนะครับกสิกรพี่มนต์
อืม
ลองมา ซี พี โอ Mint ซี พี เอ็น แล้วก็ตัวสุดท้ายติดล้อ ติดล้อจะเห็นว่าไม่ได้อยู่ในใน list นั่นทั้งหมดเลยนะแต่ก็ลงทุนได้นะครับ
อืม ครับ
ก็แปลว่าคือไม่จำเป็นต้องอยู่ใน list ก็ได้ แต่มี ซี จี Score หรือว่าทางกองทุนเนี่ยเขา
อืม
justify ได้นะครับว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยมีเรื่องของ อี เอส จี related อะไรต่างๆนะครับ
อืม ครับโอเคนี่ก็เป็นเป้าถ้าสมมติว่าตอนนี้มันเริ่มลงทุนได้เนี่ยพอเริ่มเม็ดเงินเริ่มเข้ามาก็ช่วงครึ่งปีหลังเราน่าจะเริ่มเห็น movement ของหุ้นพวกนี้มากขึ้นนะครับ
ครับ แล้วก็เรื่องของมาตรการที่กลต.เมื่อกี้พูดเมื่อวานตอน
อืม
ห้าโมงถึงหกโมงเนี่ย อันนึงก็เรื่องของ Uptick Rule นะครับผม ซึ่งใบว่าให้เป็นจุดที่น่าสังเกตแล้วกันนะครับผม ก็คือครั้งก่อนเนี่ยที่มีใช้ Uptick Rule ตอนนั้นก็ถ้าจำกันได้เป็นตอนที่เซ็ตร่วงไป พัน จุดนะฮะตอนเกิดโควิด
อืม ครับ
ตอนนั้นก็ใช้ Uptick Rule ไปทีนึง แล้วมูลค่าขาย short เนี่ยมันลดลงเหลือ เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือลดลงไป
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าสมมุติเรา apply เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นนะครับ อันนี้ไปเอาดูตั้งแต่ต้นปีนะพี่มนต์ว่าแต่ละวันเนี่ยมีมูลค่าการขาย short เอ่อ ผ่านมา หนึ่งร้อยสิบสี่ วันทำการเนี่ยมีมูลค่าขาย
อืม
short นะครับ หกแสนล้านบาทนะครับ
ครับ
ซึ่งคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าซื้อขายทั้งหมด ก็ถ้าเป็นเฉลี่ยต่อวันเนี่ยมีการขาย short วันละประมาณสัก ห้าพันสามร้อย ล้านนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติถ้าเกิดตรงเนี้ยมันหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่าเราอาจจะเห็นตัวเลขการขาย
อืม
short แค่วันละพันล้านหรือเปล่านะครับ
อืม
ซึ่งในมุมนึงเนี่ยก็โอเคอาจจะทำให้ราคาหุ้นมันไม่ได้ลงแรงนะครับ แต่ว่ามูลค่าการซื้อขายรวมของตลาดเนี่ยอาจจะลดลงนะครับ อย่างตารางตรงกลางเนี่ยก็เอ่อดูช่อง average ขวาสุดนะครับ มูลค่าซื้อขายเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีนะพี่มนต์
อืม
ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเทรดเฉลี่ยอยู่แค่ สี่หมื่นสามพันล้านนะครับ
ครับใช่
ถ้าหายไป สี่พัน ล้านเนี่ยก็
สามหมื่นเก้า
สาม อ่า เหลือนิดเดียว นะครับผม ซึ่งทุกวันนี้เราก็เห็นต่ำ สี่หมื่น ทุกวันอยู่แล้ว แล้วมันอาจจะตอก
ใช่
ตอกย้ำให้แย่ลงไปอีกนะครับ ในเชิงของมูลค่าการซื้อขายนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องดูแล้วกันว่า เอ่อ สมมุติมันเข้ามาเนี่ย แล้วตลาดจะเป็นยังไง แต่มองในมุมกลับกันก็ได้เหมือนกันนะพี่มนต์ ถ้าเกิดหุ้นมันไม่ลงเนี่ย
อืม
แล้วหุ้นมันกลายเป็นขาขึ้นเนี่ย เอ่อ เวลาหุ้นขาขึ้นปกติมันก็มักจะมาคู่กับเม็ดเงินอยู่แล้ววอลลุ่มอยู่แล้วนะฮะ
Volume ใช่
ก็อาจจะชดเชยกันไปก็ได้ ก็เป็นจุดที่น่าสังเกตแล้วกันนะครับ
อืม
ครับ แล้วก็ฝาก paper พี่ฟลุกนิดนึงนะครับผมที่ออกไปเมื่อวันจันทร์นะก็อันนี้ก็เอาแคปรูปมาจากพี่ฟลุกเนี่ยแหละนะครับ
อืม
เป็นหุ้น Days to Cover ที่มีโอกาสที่เด้งได้แรงนะครับ ถ้าเกิดถูก Short Covering นะครับใน เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ตัวแรกก็ เค ที ซี เลย ซึ่งจริงๆไบก็จะมี track ทุก
อืม
ทุกวันอยู่แล้วแหละนะฮะ ก็ดูของไบก็ได้หรือดูอันนี้ก็ได้จะมีหุ้นให้ดูมากกว่านะครับ
ใช่ครับ ก็
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือ
<coughs> อืม
เอ่อ พี่ฟลุ๊กเคยพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วแหละนะครับ ว่าตัวเลขที่ต่างชาติเน็ตขายเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นการลดเอา คือไม่ได้เอาหุ้นเดิมมาขายครับพี่มนต์แต่ที่มันเป็นการ
อืม เป็น short <chuckles>
short แล้วกำไร
ครับ
พอ short แล้วกำไรเนี่ย มันก็เลยขายมูลค่าเงินเขาได้มากกว่า อ่า ไม่ใช่ครับ เขาขายแล้วหุ้นมันลงนะครับเขาได้กำไรเนี่ยแหละ
อืม
แต่มันเหมือนเป็น net sell นะครับ มันก็เลยโชว์ว่าเป็น net sell ไปนะฮะ อันนี้ก็ อ่า มาติดตามแล้วกัน สมมุติถ้าเกิด Uptick Rule แล้วฝรั่งเขาเลิก short ไปเนี่ย
อืม
เอ่อ แล้วการรายงานมันจะเป็นยังไง มันจะสะท้อนได้มากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่า เพราะว่าที่เคยคุยกันมา เอาเลขมาให้ดูหลายรอบแล้วล่ะ ก็คือว่าอย่างยกตัวอย่างปีนี้ต่างชาติขายไปแล้วแสนล้านเงี้ย แต่ว่า foreign holding เนี่ยมันไม่ได้ลดลงเท่าไหร่ มันยังอยู่ประมาณกรอบประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ แสดงว่าไอ้แสนล้านที่ขายไปเนี่ย ถ้า ถ้าพูดถึงความเป็นจริงเนี่ย เปอร์เซ็นต์ holding มันควรจะต้องลดลงพอสมควรเลย
อืม
แต่ว่าพอไปเช็คแล้ว เปอร์เซ็นต์ holding จริงๆ ที่มีหุ้นจริงๆเนี่ยมันก็ยังยืนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ คือให้นึกภาพอย่างงี้ครับสมมุติ
มันก็จะเป็นเรื่อง short ใช่
สมมุติขาย ขายหุ้นที่ราคา สิบ บาท ใช่ไหมพี่มนต์
อืม
เอ่อ ที่สักประมาณ แสน หุ้น ก็คือมูลค่าประมาณ ล้านบาทนะครับ
อืม
ก็สมมุติ short แล้วมันลงไปบาทหนึ่ง อันนี้ได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์มูลค่าการขายอะ
อืม
มูลค่าพอร์ตอะมันจะขึ้นเป็น เอ่อ หนึ่งล้านหนึ่งแสน นะครับถ้าเขาขายทำกำไรอะ
อ่า
มันก็จะกลายเป็นว่าขึ้น Net Sell เพิ่มขึ้น ทั้ง ๆ ที่จริง ๆ เนี่ยเขาไม่ได้เอาหุ้นในพอร์ตมาขายเลย
อืม ใช่
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าทำไมถึงเห็นตัวเลข Net Sell ของฝั่งต่างชาตินะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนไปได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ใช่ อันนี้ก็ต้องมาติดตามกันวันที่หนึ่งก็สัปดาห์หน้าแล้วนะครับ จะได้รู้กันละ